สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกอดปะเนี่ย ข้าวเช้าแล้วนี่
เอาเสา
ข้าวเช้าบวกเที่ยงคือ
เดี๋ยวอ่อนมันได้ไหมอยู่พี่เด้อ
อืม
อยู่ผม
เอาไปอีกนะ
กินเถอะ
แก้วดูเอา
จับบนวง
มันเบิดเดี๋ยวเด้อ
อืมขนมใหม่เด้อไอ้จอยแซ่บอันนี้จะพักกันบ่
มันกำลังฝืน
อืม
อืม
ถ้ามันได้แตกมันโอ้ยซ้ำจะกิน
มัน
การบะเฟก
โอ้ย
มันสูงหลายเนี่ยบ่เห็น
มันจะ
เอาเงินเนาะ
ขอบใจ
บ่เห็นผ้าขาว เพราะว่าเขาอยู่ไกลเลย
ก็ขาวข้าวไก่มา
อืม ไม่คอยนี่บ่เห็น กล้องอันเห็น <laughs> คอยนี่บ่เห็น กินยา
มันใหม่กินเป็นยาประมาณนั้นปะ
ผมลำลำ
อืม ใบอย่างไรตัวใหญ่กว่านึงกับบ่มีนะเราจะไปเดี๋ยวมาหา
บ้านกันนะ มันกรอบเนาะ บ่เยอะเนาะ
ต้มกระห่อน อากาศกระห่อน เอาจ้อยๆหนาหลาย
เต็ม
อืม
ไปตรงบางคนนี้ก็อยากนะ ค่อยๆจำของน้อยเดียว เมื่องอก็ปรับเลย
มึงไป
จ้ะ
เขาพูดครับ หยิบล้อโอ้ย หลายได้
ใบใหม่ท้องที่
หืม
เนี่ย นักขาย
กระเทียมก็บ่กิน บ่ตัวบ่
อ่ะมันหลายอ่ะ แล้วก็ ต้องจำเนาะ
อืม
ยางเป็นกาเป็นกึ่งก็นะ
อุ้ยแน่บางที
อืม
อืม
สาวเฉย
มันจะแดงอาหารเป็นเถื่อ ส่วนมันแดงก็แดงแดง
จอย
อืม ส่วนแดงเนี่ยก็กินเนี่ยก็กิน
เมื่อคืนนี่สองเตี๋ยวสามเตี๋ยวมั้ง
อืม เรื่อง
ไปเผาละ
ไปแล้วบ่ เพราะมันเป็นอันนั้น
มันจอยอยู่นี่นะ
แก้ได้เหรอได้ อืม
ขมเว้ย
อ่ะ นี่ทำเพื่อมันป่ะ
อืม
น้องน้ำมันกินได้สิค่ะ
เอาเนาะ
บ่มันขมมันขึ้นมาเหรอ
อันนั้นกินบ้างมันไหม มาดอกเนาะ
ขมแกง แสดงว่าพันธุ์พันธุ์ขมบ่เป็นน้ำบ่เกี่ยวกับหดหนานะ เป็นน้ำพันธุ์มัน
ตัวนี้ยาวเลย
อืม
สวยหน่อยบ้านน่ะ
อืม เป็นน้ำพันธุ์มัน
โอ้ยเนาะ
ฮะ
เอามาดิ
อืม
มือหน่อยที่บ้านน่ะ
อืม ตัวได้แสบๆสิเอาไว้ให้นางมันมันเหี่ยวหมด
เอาบ่ทงนั่นดอก
โอ้
เอาบวง
ของไงน้ำตัวนี้
อืม
ของลุงหน่อย แตงแล้ว แตงแล้วสีมันก็ดีมัน
เราว่ากูเขียนเนี่ยอะไรวะ
เอาโหลดได้มันนั่งลาย
อืมเราเรียนมา ให้แต่อุ้ม แต่ว่าเราเรียนมายิ่งก็กอดปลาเนาะดาบแห่งทางเนาะตัวจับก็
อืม
ท้ายายมากค่ะ กินดาบทั้งที่ท้ายายมากเห็นทั้งที่ค่ะ
เขากันดีๆแกงหน่อไม้
ท่านได้อุ่นอยู่แล้วค่ะ แกงไว้ แกงหน่อไม้ไม่ได้อุ่นอยู่ หวานเนื้อหน่อยหวานนั่นแหละ
อืม อืมกัดเข้าไปนิดหน่อยกันนะ
บ่หิวหรอก ร่วมตั้งใจ
อืม อืมมาหนัก
เอามากก็เจอหนูเนาะ
ก็จน
ไปแล้วครับ
อ๋อ ก็ไปแบบโบสั่ง มาทีหลังไปก่อน
กินอ่ะ
โอ้
กินน้ำไม่เสียงห่วงบ่
พริกมันสูง
ไปแล้วหนึ่งยายแหนมยังไม่ถอย นานๆไปกินที่ก่อยป่า
ครบเลย เผ็ด
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อจ้ะเด้อ